สนทนากับพระเจ้า เล่มหนึ่ง บทที่หนึ่ง หน้า เก้าสิบห้า ถึงหน้า หนึ่งร้อยเอ็ด ผมกำลังปลดปล่อยความกลัวของตัวเอง พระองค์ช่วยบอกกฎข้ออื่นอีกได้ไหมครับ กฎข้อแรกก็คือ เธอสามารถเป็น ทำ และมีอะไรก็ได้ที่เธอจินตนาการถึง กฎข้อที่สองคือ เธอจะดึงดูดสิ่งที่เธอกลัว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ อารมณ์คือพลังที่มีแรงดึงดูด หากเธอกลัวสิ่งใดมากๆ เธอก็จะมีประสบการณ์ถึงสิ่งนั้น พวกสัตว์ซึ่งเธอถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำกว่า จะรู้ทันทีถ้าเธอกลัวมัน พืชซึ่งเธอถือว่าเป็นรูปธรรมชีวิตที่ต่ำลงไปอีก จะตอบสนองต่อผู้ที่รักมันมากกว่าคนที่ไม่ใส่ใจลิบลับ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในจักรวาลนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ มีเพียงแบบแผนอันยิ่งใหญ่และเกล็ดหิมะอันแสนมหัศจรรย์เท่านั้น อารมณ์คือพลังเคลื่อนไหว เมื่อเธอเคลื่อนพลัง เธอจะสร้างผลกระทบ ถ้าเธอเคลื่อนย้ายพลังงานมากพอ เธอก็จะสร้างสสารขึ้น สสารคือพลังที่รวมตัวกัน เคลื่อนผนึกเข้าหากัน หากเธอถ่ายเทพลังงานยาวนานพอ ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เธอจะได้สสาร คุรุทุกคนเข้าใจกฎนี้ มันคือการเล่นแร่แปรธาตุของจักรวาล และเป็นความลับของทุกชีวิต ความคิดคือพลังงานบริสุทธิ์ ทุกความคิดที่เธอมี เคยมี หรือกำลังจะมี ล้วนมีอำนาจสร้างสรรค์ พลังงานในความคิดของเธอไม่มีวันสูญสลายไปไหนตลอดกาล มันจะออกจากตัวเธอไปสู่จักรวาล แผ่ขยายไปชั่วกาล ความคิดเป็นนิรันดร์ ทุกความคิดจะควบแน่นเข้าด้วยกัน และจะผสานเข้ากับความคิดอื่นๆ พาดพันเกี่ยวไขว้ในกลุ่มพลังงานที่คดเคี้ยว วกเวียนเหลือเชื่อ ก่อเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของความงามเกินบรรยาย และความซับซ้อนสุดอย่าง พลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน ก่อรูปเป็นกลุ่มก้อนของพลังงานชนิดเดียวกัน และเมื่อกลุ่มพลังงานที่คล้ายคลึงนี้ได้มาพันเกี่ยวหรือพบกัน มันจะยึดเหนี่ยวกันและกันไว้ และจะต้องใช้พลังงานที่คล้ายคลึงกันจำนวนนับคณาผนึกติดเข้าด้วยกัน จึงจะเกิดสสารขึ้น แต่ละสสารจะก่อตัวขึ้นจากพลังงานบริสุทธิ์ จริงๆแล้วนี่เป็นหนทางเดียวที่มันจะสามารถก่อรูปร่างขึ้นได้ เมื่อพลังงานกลายเป็นสสาร มันจะเป็นสสารอยู่อย่างนั้นเนิ่นนาน จนกว่าโครงสร้างจะถูกรบกวน หรือทำลายโดยพลังงานรูปแบบตรงข้าม หรือที่แตกต่าง พลังงานที่แตกต่างนั้น เมื่อกระทำต่อสสาร จะทำให้สสารแยกแตกออก และจะปลดปล่อยพลังงานดิบที่ประกอบเข้าด้วยกันในตอนแรกออกมา นี่คือความหมายแบบง่ายๆ เบื้องหลังทฤษฎีระเบิดปรมาณูของเธอ ไอน์สไตน์ได้เข้าไปใกล้กว่ามนุษย์คนใด ทั้งก่อนหน้าและหลังจากนั้น ในการค้นพบ อธิบาย และใช้ประโยชน์แห่งความลับแห่งการสร้างสรรค์ของจักรวาล ตอนนี้เธอน่าจะเข้าใจดีขึ้นนะว่า คนที่มีจิตใจเหมือนหรือคล้ายกัน สามารถร่วมสร้างความจริงที่เกื้อหนุนกันขึ้นมาได้อย่างไร วจนะที่ว่าที่ไหนมีคนสองคนหรือมากกว่ามารวมกันในนามของเรา มีความหมายยิ่งขึ้นเพราะเหตุนี้ แน่นอน เมื่อทั้งสังคมคิดไปในทิศทางเดียวกัน บ่อยครั้งสิ่งน่าประหลาดใจจะบังเกิดขึ้น แต่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาไปเสียทุกอย่างหรอกนะ ยกตัวอย่าง หากสังคมใดใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว สุดท้ายสังคมนั้นมักจะสร้างสิ่งที่ตัวเองกลัวที่สุดแบบใดแบบหนึ่งขึ้นมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ที่คล้ายๆกัน การชุมนุมหรือรวมตัวขนาดใหญ่ มักจะพบพลังแห่งปาฏิหาริย์อันเกิดจากการผนึกความคิดเข้าเป็นหนึ่ง หรือที่บางคนเรียกว่าการอธิษฐานหมู่ แต่ต้องเข้าใจให้ชัดก่อนว่า ต่อให้มีเพียงคนเดียว หากความคิดของเขา การอธิษฐาน ความหวัง การตั้งความปรารถนา ความฝัน ความกลัว เข้มแข็งอย่างน่าทึ่งแล้วก็ คนผู้นั้นย่อมสร้างผลลัพธ์แบบนั้นได้เหมือนกัน เยซูเองทำอย่างนั้นสม่ำเสมอ เขาเข้าใจว่าจะเปลี่ยนแปลงพลังงานและสสารได้อย่างไร จะปรับเปลี่ยน จำแนกแจกจ่าย และควบคุมไว้ในกำมือด้วยวิธีใด คุรุหลายคนรู้เรื่องนี้แล้ว และอีกหลายคนจะได้รู้ในเวลานี้ เธอเองก็ได้รู้เดี๋ยวนี้ นี่คือสำนึกเรื่องความดีความชั่ว ที่อีฟกับอดัมเข้าไปมีส่วน หากทั้งคู่ไม่เข้าใจสิ่งนี้ ชีวิตแบบที่เธอรู้จักก็มิอาจเกิดขึ้น อดัมและอีฟซึ่งเป็นชื่อในตำนานที่เธอได้ให้ไว้เพื่อแสดงถึงชายหญิงคู่แรกนั้นคือบิดาและมารดาแห่งประสบการณ์มนุษย์ การถูกล่อลวงของอดัมที่บรรยายไว้นั้น แท้จริงคือความยินดีปรีดาของเขาคือเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเพราะหากปราศจากเหตุการณ์ดังกล่าวโลกสัมผัสก็ไม่อาจปรากฏขึ้นการกระทำของอดัมกับอีฟไม่ใช่บาปแรกแต่คือพรแรกต่างหากเธอควรจะขอบคุณพวกเขาจากก้นบึ้งของหัวใจนะเพราะการเป็นคนแรกที่ได้เลือกผิดนั้นอดัมและอีฟได้สร้างความเป็นไปได้ในการเลือกสิ่งใดๆก็ตามขึ้นมาในตำนานปรัมปราของเธอเธอทำให้อีฟกลายเป็นคนชั่วเป็นหญิงล่อลวงผู้กัดกินผลแอปเปิลแห่งความรู้ดีรู้ชั่วและเชื้อเชิญให้อดัมร่วมกินผลไม้นั้นด้วยความเขินอายตำนานที่สร้างขึ้นนี้ทำให้ผู้หญิงกลายเป็นความหายนะของผู้ชายนับแต่นั้นมาและมีผลบิดเบือนความจริงอื่นๆแทบทุกทางนี่ยังไม่พูดถึงความสับสนและทัศนคติทางเพศต่างๆที่บิดเบือนนะเธอรู้สึกดีในเรื่องแย่ๆได้อย่างไรกันอะไรที่เธอกลัวที่สุดสิ่งนั้นจะกัดกินเธอความกลัวจะดึงดูดมันเข้าสู่ชีวิตเธอเหมือนแม่เหล็กคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของทุกศาสนาทุกสำนักนิกายทุกขนบธรรมเนียมที่พวกเธอได้สร้างขึ้นล้วนเตือนชัดเจนว่าอย่ากลัวเธอคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญอย่างนั้นหรือ กฎนั้นเรียบง่าย หนึ่ง ความคิดมีพลังสร้างสรรค์ สอง ความกลัวดึงดูดพลังแบบเดียวกัน สาม ความรักคือทั้งหมดที่มี โอ้ ข้อสามทำผมงง รักคือทุกสิ่งได้ยังไง ในเมื่อความกลัวดึงดูดพลังงานแบบเดียวกับตัวมัน รักคือความจริงสูงสุด มีเพียงรักเท่านั้น รักคือทั้งหมด ความรู้สึกรักคือการที่เธอมีประสบการณ์ถึงพระเจ้า ในสัจจะขั้นสูงสุด รักคือทั้งหมดที่มี ที่เคยมี และที่จะมีต่อไป เมื่อเธอเคลื่อนเข้าสู่ปรมัตถ์ เธอกำลังเคลื่อนสู่ความรักนั่นเอง โลกสัมผัสถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เธอมีประสบการณ์ถึงตัวฉันตามที่ได้อธิบายไป แต่นี่ไม่ได้ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาหรอกนะ โลกสัมผัสคือความจริงที่ถูกสร้างขึ้นอีกทีจากการวางแผนร่วมกันของเรา และยังคงดำเนินอยู่ขณะนี้ เพื่อว่าเราทั้งคู่จะได้รู้จักตนเองเชิงประจักษ์ ทว่าการสร้างสรรค์นั้นก็ดูเหมือนจริงอย่างที่สุด ด้วยว่าวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เหมือนจริง เรายอมรับดังว่ามันมีอยู่จริงๆ โดยวิธีนี้ที่พระเจ้าคิดอุบายในการสร้างสิ่งอื่นนอกจากตัวเองขึ้นมา ในการสร้างสิ่งอื่นขึ้นในโลกสัมผัส ฉันได้สร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อเธอจะเลือกเป็นพระเจ้าได้ แทนที่จะเพียงได้รับการบอกว่าตนคือพระเจ้า เพื่อเธอจะสามารถมีประสบการณ์ถึงความเป็นพระเจ้าจากการสร้างสรรค์มากกว่าจากเพียงแนวคิด เพื่อให้เทียนเล่มน้อยในดวงตะวัน ซึ่งเป็นเจ้าดวงวิญญาณดวงเล็กที่สุด สามารถรู้ว่าตนคือแสงสว่าง ความกลัวคือด้านตรงข้ามของความรัก คือขั้วปฐมขณะสร้างโลกสัมผัสขึ้น ครั้งแรก ฉันได้สร้างสิ่งตรงข้ามกับตนเองขึ้นก่อน ในภพภูมิแห่งกายภาพที่เธออาศัยอยู่เวลานี้ มีสภาวะแห่งการดำรงอยู่เพียงสองแบบเท่านั้น คือรักและกลัว ความคิดที่หยั่งรากจากความกลัว จะสร้างสิ่งที่มองเห็นได้อย่างหนึ่งบนโลกกายภาพ ส่วนความคิดที่หยั่งรากในรัก ก็จะสร้างอีกอย่างที่ต่างออกไป บรรดาคุรุผู้เคยมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ คือผู้ที่ค้นพบความลับของโลกสัมผัส และปฏิเสธที่จะรับเอาความจริงของมัน กล่าวสั้นๆก็คือ คุรุคือผู้ที่เลือกเฉพาะรักในทุกกรณี ทุกขณะจิต ทุกสถานการณ์ แม้จะถูกฆ่า พวกเขาก็รักผู้ที่ประหารตน แม้จะถูกทำร้าย พวกเขาก็รักผู้ข่มเหงคะเนงร้าย นี่เป็นเรื่องยากที่เธอจะเข้าใจ และยากยิ่งกว่า หากจะปฏิบัติตาม แต่มันคือสิ่งที่คุรุทุกคนได้กระทำ ไม่สำคัญว่า ปรัชญา ประเพณี หรือศาสนาจะว่าอย่างไร แต่มันคือสิ่งที่คุรุทุกคนทำ ตัวอย่างรวมทั้งบทเรียนนี้ เคยถูกแสดงต่อเธออย่างแจ่มชัดมาแล้ว ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ทุกยุคทุกสมัย และสถานที่ ทุกชาติภพและตลอดห้วงชีวิตของเธอ จักรวาลได้ใช้ทุกวิถีทางที่จะนำสัจจะนี้มาวางไว้ต่อหน้าเธอ ในบทเพลงและตำนาน ในบทกวีและการเต้นรำ ในถ้อยคำและการเคลื่อนไหว ในภาพเคลื่อนไหวที่เธอเรียกว่าภาพยนตร์ และในชุดถ้อยคำที่เธอเรียกว่าหนังสือ กูก้องตะโกนจากเขาสูงเสียดฟ้า กระซิบกระซาบจากพื้นราบต่ำเตี้ย สะท้อนสู่ทุกระเบียงแห่งประสบการณ์มนุษย์ บอกกล่าวสัจจะ รักคือคำตอบ ทว่าเธอก็มิได้ฟัง บัดนี้เธอมาสู่หนังสือเล่มนี้ และถามพระเจ้าอีกครั้ง ถึงสิ่งที่พระเจ้าได้บอกเธอมานับครั้งไม่ถ้วน ในวิถีทางอันไม่อาจคณานับ ฉันจะบอกเธออีกครั้งที่นี่ จากคำอธิบายในหนังสือเล่มนี้ คราวนี้เธอจะฟังไหม เธอจะได้ยินอย่างแท้จริงหรือเปล่า เธอคิดว่าอะไรที่ทำให้เธอมาพบเอกสารชุดนี้ มันผ่านเข้ามาสู่อุ้งมือเธอได้อย่างไร เธอคิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ไม่มีความบังเอิญในจักรวาล ฉันได้ยินเสียงหัวใจเธอคร่ำครวญ และเห็นวิญญาณเธอแสวงหา ฉันรู้ว่าเธอโหยหาความจริงอย่างล้ำลึกเพียงใด เธอร้องหาทั้งในความเจ็บปวดและความสุข อ้อนวอนต่อฉันไม่รู้จบสิ้น ให้ฉันแสดงตัวสิ อธิบายตัวฉันเถิด เผยแสดงตัวฉันออกมา ฉันกำลังทำอยู่นี่แล้ว ด้วยคำพูดธรรมดาสามัญที่สุด ซึ่งเธอจะไม่มีทางเข้าใจผิด ด้วยภาษาพื้นๆ ซึ่งเธอจะไม่มีวันสับสน ด้วยคำศัพท์ทั่วๆไป ซึ่งเธอจะไม่หลงในอรรถาธิบาย ฉะนั้น เอาเลย ถามอะไรฉันก็ได้ อะไรก็ได้ ฉันจะคิดนำคำตอบมาให้เธอ ฉันจะใช้ทั้งจักรวาลนี้เพื่อเธอ แล้วจงเตรียมตัวให้พร้อม หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เครื่องมือเดียวของฉันหรอกนะ เธออาจถามคำถามกับฉัน แล้ววางหนังสือลง แต่จงเฝ้าดูและเงี่ยหูฟัง ถ้อยคำในบทเพลงต่อไปที่เธอฟัง ข้อมูลจากบทความต่อไปที่เธออ่าน เรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องต่อไปที่เธอดู คำกล่าวโดยบังเอิญจากคนต่อไปที่เธอพบ หรือเสียงกระซิบจากแม่น้ำสายถัดไป มหาสมุทรที่เธอกำลังจะไป เสียงสายลมที่มาคลอเคลียข้างหู ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มาจากฉัน ฉันจะพูดกับเธอ หากเธอฟัง ฉันจะมาหาเธอ หากเธอเชื้อเชิญ ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่า ฉันอยู่กับเธอเสมอ ทุกวิถีทาง